โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาในคอนเทนต์ซ่อนแอบนะฮะ ในโซนแดงเนี่ยโซนยิงกันอ่ะยิงกันเนี่ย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 ฮะ แล้วก็ผมมากับคุณ คุณคุณอะไรดีอ่ะ แล้วเขาตั้งชื่อที่หลังแล้วกันเอาไว้ว่ามากับเพื่อนของผม
อะไรเนี่ยแหละ
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย เดี๋ยวก่อน
โอเค
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยสิบเอ็ดคนเลยกัน
การดูรอบข้าง หัวแตก
อุ้ยเล่นโคโน่ เล่นโคโน่
หัวแตก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หัวแตก
เดี๋ยวใส่หูฟังก่อน เสียงดังเกิน
โอเค
เดี๋ยวใส่หูฟังก่อนแป๊บนึง
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคมา
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะต้องพูดดังๆเพราะว่า
เดี๋ยว
เสียง ข้างจะเบา
ได้ได้พูดดังได้
โอเค
เราใส่ไอ้นี่แล้ว
เราก็ใส่หูฟังอยู่ เปิดเต็มร้อยอ่ะเสียง
เราก็เปิดเต็มร้อยอ่ะ
นี่คุณเล่นในคอมหรืออะไรอ่ะ
ไหนดูทราบ
อ๋อ โอเคเริ่มหากันได้เลยนะได้ที่แอบแล้ว
แต่มันมีคนนะ
อุ้ยอยู่ใกล้คนมาก มันอยู่บนหลังคานี่หว่า อุ้ยใบให้เฉยเลย อ้าว เออยังอยู่ ลืมไปเอาไว้ว่า
กูซับปืนไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน หลังจากที่ได้ซ่อนได้ที่ซ่อนแล้ว
ได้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 
โอเคคุณผู้ชม คลิปนี้
หาที่ซ่อนไม่เจอว่ะ
อุ้ยอุ้ยนั่นใครโอมใช่
แอบไหนดีวะ
เอ้ย แอบทั้งคู่เลย โอ้ โหจะเหลี่ยมสักหน่อยอะ
แม่งตัวตายอย่าตัวตายแม่ แม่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  เออ ไม่โดนหัวเลย
ผมยิงหัวไปหลาย ผมยิงหัวไปหลายตัวแล้วเนี่ย เอาเสียงเกมหาย
เฮ้ยโดนหัวมันก็ได้ อีเสิร์ตไม่โดนเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวต้องไปใส่ จะต้องไปใส่นี่ละ
เอ เค มังกรขาวนี่มันดีจริงๆอันนี้เขาแจกนะยิงแจก
อืมรู้แล้ว
ไม่ถาวรด้วย เอ้าไอ้นี่โดนไอ้นี่แตกก่อน ไปเร็วโดนดีเซต จะแอบได้ไหมหน้าตรงนี้เอ้ย พอแอบได้ แต่เข้าไปไม่ได้ หมอบไปได้ ยอดเยี่ยม แอบตรงนี้รักกัน แอบไว้นี่
โอ้โห
ด้วยทักษะการเล่นซ่อนแอบมามากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านครั้งครับผม ผมจะทำการ
โอ้ย
ใช้สมองแปดหมื่นสี่พัน
ตารอเลย
เซลล์ของผมทำการประมวลผลส
อุ้ยกันโทษที
เออ
อุ้ยเล่นโคโน่ What is move is a must that you at the somebody be good somebody เอหัวลนลนลน โหกี้ว่าหมูเลยนะ
เอาปากแฝดใส่ตัวเองเฉย หัวแตก หัวแตก อุ๊ย อืมซ่อนเลยละกัน หาได้เลยหาได้เลย
หาได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอ๊ย เราเจอคนแป๊บนึง
โอเค คุณผู้ชมดูฮะดูโทเค็นผม ดูโทเค็น
อุ๊ย
โอ้โหโทเค็นทั้งหมดร้อยสาม
ไอ้นี่มาอีกแล้ว หัวไปดิ กันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ อืมกันกันยังไหนวะ
มันตามมันปะ
ไอ้การเปิดใหม่ดี
อ๋อปกติ
ไหนวะ
ที่ใบให้ที่แอบตรงนี้มันไม่เนียนเลย
ไม่เนียน อ๋อ เรื่องนั้นวะ
ไอ้นี่แตกไปซะไอ้เต้นเนี่ย
ไปดูหน่อย
ใบให้อีกทีไอ้เต้นเพิ่งยิงไอ้เต้นไป แตกหนึ่ง
เฮ้ยและไอ้ชื่อการขึ้นด้วย
เอ้า ไอโจโจ้นี่ไอโจโจ้ หัวแตก แตก
ไอ้กัน เห็นแล้วละ
กลางโคโน่ไม่ได้ตอนนี้กลางโคโน่ไม่ได้หัวแตกไปซะเอเคลากหัวง่ายอยู่นะเนี่ย เนอะ
เนาะโอ้ยตก เออ
หัวแตก
กันกันอยู่มุมสูง เฮ้ยแต่กี้เหมือนกันไม่ได้ฆ่าเรานะ เมื่อ เออไม่รู้ฆ่าไม่รู้
เอาเป็นว่ารอดูคลิปเต็มแล้วกันนะ หัวแตก
ใช่ก็รอดูคลิปเด่นนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม่
ใช อืม
กลางโคโน่ได้แล้ว อุ้ยมันอยู่ในวง อยู่ในวงนี่ยิงยากมากอุ้ยมีคนเล่น เอ ดับเบิลยู โดนสองงัดหัวว่ะ แล้วมันเป็นการเล่นซ่อนแอบผสมยิงกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยราชาลิ้นพัน
อืม โอ้ย โอ้ย เอ่อ อืมมันเห็นอะไรเสื้อแดงๆมีหงอคงด้วยแล้ว ก็โดนหงอคงอีกตัวหนึ่งฆ่าตาย ไอ้นี่ศพมันไม่หายเออเดี๋ยวนี้ศพมันหายเลย โอ๊ย
โอ้ยจานโดนใครยิงวะเอานี่ไง
โดน เอ ดับเบิลยู ยิง
ไอ้ตัวนี้เราเห็นแล้ว
หัวแตก
กำลังจะแก้แค้นให้ทะให้กันเลย
แตก โอ้โห เพิ่งเห็นว่าตัวเองคิวไป ตั้งยี่สิบสามคน เอาตัวนี้ก่อน อุ้ย
โอ้ยล้นล้นล้นกัน
โอ้เลือดเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง คุณผู้ชมดูเลือดเหลือหนึ่ง
เป็นเดียว
โดนใครยิงก็ตาย หัวแตกกระโดดยิงหัวครับผม อะอะ
ร้องร้องเหมือนเด็กอะไรสักอย่างนึงเนี่ย อ่ะ
หัวแตก เอ
เหมือนแฮะเหมือนจานจามอ่ะแฮะ
อ อุ้ยโดนหัวไปแล้วโดนหัวไปแล้วคุณเจ็บหนัก นี่มันยิงกันหรืออะไรกันแน่ อ้าวคุณแตก แล้วคุณก็เกิดใหม่ตรงนี้ ว้า
หัวไปดิ
มาดิมาดิ
โดนราชาโดนแฮราชาลิ้นพันยิง
โอ๊ย โอ้ยเล่น เอ ดับเบิลยู เนี่ย เออหามันเจอกัน อยู่ไหนอยู่ไหน อู้หงอคงหมายเลขสองมันอยู่บนตึก นั่นไง ตายไปซะ ตอน
เป็นหมูนะ
มันโดดตรงม้าหมุนได้ไหมเนี่ย มาดิโอ้ยเลิศโอ้ย
โอ้ยอย่างเงี้ย
เอาปืนจิ้วยิงดีกว่า
โอ้ย
อู้เดินหงอคงหมายเลขสองยิงอีกแล้วเหรอครับ
ไอตัวนี้มันไม่อุ่น
เอากลางโคโน่เฉยเลย เอาโดนหมัดชกตาย
โอ้การโดนระยะจูบ
โดนหมัดชกตาย
อุ้ย
เออ เออเจ็บสอง อุ้ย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 เจอคนเล่ ดับเบิลยู กระโดดยิงหัวอ่ะ
แล้วก็เล่นรีวิวเก็บอืม
อัดมาสิบนาทีแล้วเนี่ย
การสุ่มได้ชุดนั้นหรือเปล่า
สุ่มอะไรชุดอะไร
ชุดชุดที่การใส่อยู่
อ๋อนี่ชุด นี่ชุดสิบขั้นสูง
อ๋อ อันด้านล่างอันด้านบน
ฮะ
<laughs> การงงทำแบบนี้การงง
ชุดด้านบนอะ ชุดอะชุดอะชุดสีขั้นสูง
อ๋อ
กางเกงอะใส่กางเกงเทควันโดมา กระโดดยิงหัวอ้าว
การบอกแต่
กระโดดยิงหัว
ไง
อันนี้ก็ คุณผู้ชมก็ลองไปนับกันดูนะครับว่าใครได้กันกี่แต้มนะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม
จ้าครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งแล้ว Epic moment หัวคงเบอร์สองแตกไปซะ โอ้ยจะกระโดดยิงหัวสักหน่อย มาดิมาดิมาดิ
ใจ อุ้ย
มัน
โฟกัสไอวอไม่ติด
มีคนสับสนายแตก
มีคนศาสนาด้วย
ข้าอยู่ที่สูงกว่าอ้าวตายก่อน ตายก่อนจะพูดจบ เอาหัวไม่แตกอ้าว อย่าบอกนะว่า วัตรา มาหาข้า อุ้ยนั่นใคร หัวแตก
อยู่ไหนไง
สับยังไงก็หัวแตกอะ เอ เค มันมีคนต่อไอวอลขึ้นไปบนนั้นหรือเปล่า มีคนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เห็นกันแล้วเห็นกันแล้วเห็นกันแล้ว
เห็นทั้งคู่ อุ้ย เปิดเฉยๆเลยหัวแตกได้ไงก็ไม่รู้
อุ้ย
คมจัดคมจัด เอ เค เนี่ย อืมผมเห็นคุณแล้วคุณอยู่ตรง
อุ้ย
อ่ะกดกลางโดนเอ
ยิงเจ็บจังวะ
เค ก็ใช้ เอ เค มังกรขาวไง
เหลือหนึ่ง
เอ เค มังกรขาวมันบวก damage สอง
เหลือหนึ่ง เข้ามาช้า
วันละหนึ่ง
การเข้ามาช้าเราก็เราก็ตายแล้ว
หรือถ้าเย่กว่านั้นก็ตายทั้งคู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ตาย เดี๋ยวบอกว่าคุณนั่น เจ็บหนักเจ็บหนัก อุ้ยโดน
ตาย
โดน เอ ดับเบิลยู โดน เอ ดับเบิลยู โอ้ตายตายลืมสับ โอ้ยโดนลุมโดนลุมไม่ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันลาไปก่อนนะคะสวัสดี ขอไปตัวไปเล่นกันต่ออีกนะครับสวัสดีครับใคร ใครรู้นะอ่า
เจอพีต้องก็ได้
แต่ละคนได้คะแนนกี่คะแนนก็มาเม้นบอกกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ไปใครอยากดูคลิปอื่นถึงก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเค
ใช่ครับ
ร้อยครบยี่สิบวิเฉยๆ ก็สวัสดีครับ